ขวัญเมืองขอนแก่น ไม่มีใดแน่เหมือนมอดินแดง มอดินแดง รื่นรมงามสมเป็นแหล่ง ชาวมอดินแดงพร้อมเพรียงแรงภูมิใจ เปรียบแล้วก็ปานวิมาลา ชื่อราตรีที่ว่า สรรมาได้เมื่อคำนึงซึ้งในหาไทย
ผมคิดว่า ผมมาอยู่นี่ก็มีสามท่านนะฮะ
ค่ะ
ท่านอธิการบดีวันชัย
ค่ะ
ท่านอธิการ ปริญญา ท่านอธิการสุมน คือสามท่านเนี่ยก็ แตกต่างกันไปเล็กๆน้อยๆแล้วแต่ท่าน ไอ้ไอ้ทางผมนี่เองก็ก็ ก็เราเป็นทางสภา
ค่ะ
เราก็ได้ดี สภาก็ให้นโยบายแล้วก็ดูมันไปไป ถูกต้องตาม ให้มันอยู่ใน ทางที่เดินไปข้างหน้าที่ดีนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็ก็ดีฮะก็แต่ละท่านเนี่ยอย่างท่านอาจารย์ วันชัย ท่าน ก็เป็น ผมมาที่แรกก็ก็สนใจเรื่องการเงินเนี่ยสำคัญ
ค่ะ
นะฮะ ว่าเราต้องทำให้โปร่งใส เพราะทุกแห่งเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องการเงินทั้งนั้น นี่เมื่อผมเข้ามาอยู่แล้วผมก็ต้องการที่จะให้มันโปร่งใสไม่ให้ใคร ก็ไปว่าอะไรเราได้อันนี้ก็ ก็ก็ ตั้งเป็นคณะกรรมการขึ้นมา
ค่ะ
ที่จะดูแลเรื่องเงินทองแล้วก็ต้องรายงานให้ สภาทราบทุกเดือน อันนี้ก็ทำมาตลอด
ค่ะ
แล้วท่านอาจารย์ วันชัยท่านก็เป็นคนก่อสร้างตึกหอประชุม อะไรกาญจนาภิเษกใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ท่านเป็นคนริเริ่มมาโดยที่มี ดร.อำนวยวีรวรรณ
ครับ
ได้ช่วยเหลืออันนี้มา
ครับ
เริ่มต้นเป็นคนเริ่มต้น
ค่ะ
แล้วท่านอาจารย์ก็ เริ่มมาจนทั้งสำเร็จถึงตอนนี้
ครับ
นะ แล้วพออาจารย์ ปริญญามานี่ท่านก็ ท่านก็ไป ไปก็ในในเรื่องเรื่องการเงินเนี่ยท่านก็สนใจ
ครับ
ซึ่งผมก็บอกตรงเราต้องทำอย่างนี้นะ
ครับ
ท่านก็ ดูที่ผมจำได้มันเดิมที่ผมมาตอนอาจารย์ ปริญญาอยู่หกร้อยหกร้อยห้าสิบล้าน แต่ว่าตอนท่านไปเป็นพันสี่ร้อยล้านคือ เราต้องหาวิธีไงที่จะเพิ่มเงินให้มากที่สุด
ครับ
เพราะว่าไอ้ค่าใช้จ่ายของมหาวิทยาลัยเนี่ยมัน มันมาก เราจะไปพึ่งทาง รัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้นี่ผมคิดอยู่เสมอ
ครับ
นะแล้วพอท่านมานี่ ท่าน อธิ อธิการปริญญามานี่ท่านก็เลยทำ หลายอย่าง
ครับ
ท่านมีศูนย์วิจัย เฉพาะเรื่อง มีสิบสองอัน วิจัยตับวิจัยอะไรต่างๆของท่านเนี่ย แล้วท่านก็ได้ มีพวกนักธุรกิจ มาเป็นกรรมการด้วยหลายคน ก็ทำให้มหาวิทยาลัยเราเนี่ยมันก็กว้างออกไป
ครับ
แล้วก็ท่าน ให้ปริญญาเนี่ยก็ หลายท่านต่างประเทศอย่าง Crown Prince ที่ลักเซมเบิร์ก
อืมครับ
ซึ่งเวลานี้ก็เป็นเป็น king ไปแล้ว
ครับ
นะฮะ ให้ prince ของญี่ปุ่นที่ชอบทั้งปลา
ครับ
ท่านก็ให้ แล้วก็ให้มิสเตอร์โตโยดะ ซึ่งเป็นคนก่อสร้าง
โตโยต้า
รถโตโยต้ามา
ครับ
แล้วมีใครมี ให้ President Ramos
อืมของฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ครับ
นี่จะเห็นว่า ท่านมองถึง
ครับ
ต่างประเทศ international
อืมครับ
นะฮะแล้วก็ ท่านเอา นักธุรกิจมานี่ก็ได้สร้าง เอ่อเปิดคอร์ส เอ็ม บี เอ
ครับ
นะวิทยาการจัดการเนี่ย จนทั้งเวลานี้ก็ได้ขยาย ไปที่กรุงเทพแล้วก็มีคนจบไปเป็น
อืม
จำนวนมากแล้วก็เริ่มต้นจากท่านอาจารย์แล้วก็
ครับ
ปริญญาเนี่ยที่ที่นั่น
ครับ
แล้วท่านทำอีกหลายอย่าง
ครับ
ที่ที่ ที่ช่วย มหาวิทยาลัยในขณะนั้น
ครับ อ่าก็
คืออาจารย์ชุมพลท่านก็มุ่งไปทางวิชาการส่วนใหญ่ นะท่านมุ่งไปทางวิชาการ ทำให้เรามีชื่อเป็นเรียกว่าอันดับก็ขึ้น
ครับ
นะฮะ ขึ้นมาสูง แล้วก็ในระดับของ โลกเราก็ขึ้นสูงของเอเชียนแล้วก็ขึ้นสูง ซึ่งท่านก็เน้นทางด้านนี้วิชาการนี้มาก
องรัฐปัจจุบัน ช่วยสร้างสรรค์ให้อีสานแดนทอง มหาวิทยาลัย วิทยาลัยขอนแก่น เป็นแก่นของชาติอาชญา อาชญารวมเร่งรัดพัฒนา